สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เล่าเรื่องพระนางสุพรรณกัลยา มาถึงตอนที่ 5 จากนี้ไปภายหน้าตลอดชีวิตฉันจะไม่ได้เห็นน้องชายทั้งสองของฉันอีกแล้ว จึงได้ยินแต่ สั่งคำเดียวว่า ไปนะแม่ ไปนะแม่ น้องทั้งสองจะจดจำคำว่าแม่ แม่ แม่ ไว้ในห้วงแห่งดวงใจตลอดไป ท่านขาในคราวนั้นเอง ฉันรู้สึกว่าดวงตาดวงใจของฉันมันหลุดลอยออกจากร่าง มันทำให้จิตใจเวิงว้างว้าเหวไม่มีฟ้าไม่มีดิน ได้ยินแต่เสียงน้องสั่งว่าไปนะแม่ ไปนะแม่ ถึงเขาจะออกเดินไปแล้วจนสุดสายตา แต่เสียงสั่งลาของน้องก็ยังก้องอยู่ในโสตประสาทของฉัน ไม่มีวันลืมเลือน ฉันจึงยืนขึ้นเอามือขวา ค้ำสะเอวส่งกระแสจิตให้รุนแรงไปว่า ไปดีเน้อน้อง ไปดีเน้อน้อง มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะท่าน ที่พระราชบิดาฉันสอนเอาไว้ว่า ถ้าจะอวยชัยให้พรใคร เมื่อเขาจากไป ถ้าเป็นหญิงให้ใช้มือซ้าย ถ้าเป็นชายให้ใช้มือขวา ถ้าเป็นทั้งหญิงทั้งชายให้ใช้ทั้งสองมือ ดูแต่คราวที่พวกคณะเราจะจากท่านมาทั้งสองครั้ง ท่านก็ใช้พระหัตถ์ทั้งสองข้างของท่าน ค้ำสะเอว เราจึงไปมาอย่างปลอดภัย เมื่อเขากลับไปแล้ว ก็ได้ตั้งตัวเป็นหัวหน้าทัพ แล้วเปลี่ยนคำว่าหัวหน้าใหญ่ไปเป็นแม่ทัพตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา แล้วประกาศเป็นพระราชอาญาว่า หากมันผู้ใดมันอุตริ เปลี่ยนชื่อแม่ทัพ ให้เป็นศัพท์อื่นๆ นามอื่น ก็ให้บุคคลผู้นั้นมันถึงซึ่งความวิบัติฉิบหายวายวอดเถิด นี่แหละท่าน น้องที่กตัญญูเขาเอาชื่อแม่ที่เขารัก และมีพระคุณกับเขาไปตั้งเป็นแม่ แม่แม่อยู่กับตัวเขาตลอดไป กองทัพไทยเรา จึงมีแม่ทัพ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และการต่อมาภายหลังเมื่อน้องชายฉันกลับไปแล้วได้ตั้งตัวเป็นแม่ทัพ ได้รวบรวมสรรพกำลังให้เกรียงไกร แล้วขับไล่กองทัพของพญาละแวกให้แตกกระเจิงไป แล้วรวบรวมไพร่พลของพญาละแวก เขาเป็นกำลังเสริมร่วมกันเล่นงานกองทัพอ้ายหม่อง ให้ม่องเท่งไปไม่เป็นขบวน แต่การเอาชนะกับเจ้าหม่องนั้นล่าช้ามากๆ ส่วนน้องชายฉันเขารู้ว่าเจ้าหม่องมันส่งชายฉกรรจ์แต่งตัวปลอมเป็นพระมาสืบความลับว่าจุดอ่อนจุดแข็งของกองทัพไทยอยู่ตรงไหน เจ้าพวกแต่งตัวเป็นพระนี้เอง คนไทยทั่วไปไม่รู้ว่าเป็นพระพม่าหรือพระไทย เพราะมันเหมือนกันไปหมดดูไม่ออกว่าพระพม่าหรือพระไทย พอน้องชายทั้งสองของฉันกลับไป ก็ขอร้องให้ท่านพลรัตน์วัดป่าแก้ว ให้สอนคาถาปราบศึกให้สั่งให้พระสงฆ์ไทยทั้งประเทศโกนคิ้วทิ้งให้หมด เพื่อให้คนไทยรู้ว่า พระพม่าหรือพระสงฆ์ไทย องค์ไหนไม่โกนคิ้ว องค์นั้นเป็นพระหม่องขับออกไปจากเมืองไทยให้หมด คนไทยกำหนดรู้กันโกนคิ้วไม่โกนคิ้วนี่เอง ฉันเห็นท่านมาวันนี้ ท่านโกนคิ้วจึงรู้ว่าท่านเป็นพระสงฆ์ไทย พอเขาแก้ไขได้ทุกอย่างแล้วก็จะหวนกลับมาตีเอาเมืองหงสาวดีและปริมณฑลเพื่อยึดเอาตัวฉันกลับไป มันได้ครองราชย์เป็นใหญ่และเป็นระยะที่เขาเปลี่ยนแผ่นดินใหม่ ความวุ่นวายมีอยู่ทั่วไป กอบกับเขารู้ข่าวว่ากองทัพไทยขึ้นไปประชิดที่เมืองอาวะไว้แล้ว ไอ้เจ้ามังชัยสิงหราช หรือนันทบุเรง จึงสั่งจับจำจองแม่เลี้ยงของมันคือฉันเอง ให้ลงโทษทันอย่างหนัก ฉันสั่งให้คนจับฉัน มัดตายและท่านกล่าวต่อไปว่า อันความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูนี้เองที่ทำให้คนเราโง่ ทำให้คนโง่เขลาพากันมัวเมาหลงผิด คิดว่าเป็นของตัวเองทุกอย่างไป ดวงใจมันก็ได้รับแต่ทุกข์ แต่ฉันเองรู้สึกเสียใจมาก ที่บ้านเมืองของเราหลายๆแห่ง ได้ถูกกองทัพเจ้าพม่ามันฆ่าทารุณผู้คนให้ตายไปเหมือนผักเหมือนปลา เข็นฆ่า แล้วเข็นฆ่าอีก แล้วยังปล้นเอาเสบียงสิ่งของมีค่า ขนมาเมืองของมัน จนไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ฉันก็สั่งให้คนไทยจุดไฟเผาบ้านเรือน ตลาดพระราชฐานวัดวาอารามที่สวยๆงามๆให้เหลือแต่ซากสลักหักพังพินาศสันตโร แต่กรุงศรีอยุธยายังไม่สิ้นคนดีก็มีพญาตากมากู้เอาไว้ ท่านองค์นี้มีสายตาไกล ท่านไม่ยอมเอาเมืองหลวงเก่าเป็นราชธานี ท่านกลัวว่ามวลหมู่ ผีร้าย ร้ายๆต่างๆจะก่อกวนจึงชักชวนอพยพ ไปตั้งราชธานีที่เมืองบางกอก แต่พวกพม่ามัน ก็ได้รับผลกรรมตอบแทนอย่างคุ้มค่า เรียกว่ากรรมตามทัน ทำให้มันต้องรบราฆ่าฟันกันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจกันไม่มีวันสิ้นสุด แต่การรบราฆ่าฟันกันนั้น จะ ติ ใส่ร้ายแต่พวกพม่าก็ไม่ได้ ส่วนมากคนไทยนั่นแหละเป็นไส้ศึกเป็นตัวการผลาญเผาบ้านเมืองตัวเองให้พินาศ เพราะจิตใจคิดอาฆาตที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วแบ่งพรรคแบ่งพวก จนเจ้า เหนือหัวคือ พระมหินตราธิราชพระราชบิดาของฉันมาเป็นพระมหาอุปราชผลสุดท้าย ของพระราชบิดาได้มาสิ้นพระชนม์ที่เมืองดังวะ ก็เพราะคุณท่านเองแหละ ได้รวบรวมหมู่เชลยไทยช่วยกันถวายพระเพลิงศพท่านแล้วเอา อัฐิท่าน ไปไว้โน้น อันการเกิดกุลี ผุดเผาผลาญบ้านเมืองในคราวนั้น ผู้ ลงมือเองส่วนมากคือคนไทยเองที่เขาเคืองแค้น ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากผู้เป็นใหญ่ผู้มีอำนาจ ที่หลงอำนาจบ้ายศหลงตัวถือตัว มหาภัยยุคเข็นมันก็ต้องเกิดดังนั้น จะมาโทษพม่าเป็นคน ทำลายไม่ถูกหรอกท่านจง ให้ความเป็นธรรมกับเขาบ้างก็คนไทยนั่นแหละเป็นตัวการเผาผลาญบ้านเมืองของตัวเอง มาเผาเพราะความแค้น ส่วนพญาละแวกคือพวกขอมพวกขแม มันก็ตัวศัตรูแค้นคู่อริกับคนไทยมาตลอด จิตใจมันมืดบอดไม่เห็นบาปกรรมที่มันทำลายล้างผลาญสังหารคนไทยนับครั้งไม่ถ้วน การที่มันกระทำนั้นเองจึงเป็นมรดกตกทอดมาถึงลูกหลานของมันและมันก็เข็นฆ่าทารุณกันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจ ก่อความพินาศฉิบหายจนสูญสิ้นชาติขอมมาเป็นขแมรสิ้นขแมรมาเป็นเขมรเขมรก็รบกันเหลือแต่หัวกะโหลกกองไว้ให้ชาวโลกได้เย้ยหยันนี่แหละคือผล ของความบ้าอำนาจบ้ายศ จำไว้เนอผู้มีอำนาจทั้งหลาย อย่าบ้านักและอย่าลืมตัว ส่วนเมืองสยามไทย ไทยเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้คนไทยทั้งชาติตกอยู่ในยุค ทั้ง10แบ่งเป็นยุคละ20 ปี คือยุคพระกาฬ พานยักษ์ ลักบัณฑิต สถิตธรรม จำขนขาด ราชโจรนนทุก ยุคทมิฬถิ่น กาขาว ยุคชาววิไล ขอให้ท่านดูไปก็แล้วกัน แต่ดีอย่างหนึ่งที่คนไทยไม่เคยเป็นศัตรูกับใคร ชอบจะเป็นมิตรกับคนทุกชาติ แต่เสียอย่างเดียวที่คนไทยมีนิสัยไม่ผิดกับหมาไทย คือถ้ามีใครมารังแก มันจะไม่ยอมแพ้ มันจะแห่กันเล่นงานทันที แต่ยามที่ ไม่มีใครมาเข่นฆ่าราวี มันก็ตีกันเอง คือพวกบ้าอำนาจ บ้ายศ บ้าจี้ มันนึกว่ามันดีกว่าทุกคน เมื่อถึงยุคราชโจร อาจจะมีนักปกครองปัญญาอ่อนแต่บ้าอำนาจ จะเอาบ้านเอาเมืองไปขาย กินก็อาจจะเกิด มีได้ดูไปเถอะ แต่กรุงรัตนโกสินทร์ยังไม่สิ้นคนดี คนไทยเรายังไม่ยอมแน่ เพราะเขามีพระดีหลวงพ่อดี หลวงพ่อองค์นั้นก็คือท่านผู้ประทับอยู่บนหัวใจของคนไทยทั้งชาติ คงจะเป็นพญาธรรมิกราช คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเอง แต่อยากถามว่า คุณพระคุณเจ้าจะกลับไปเมืองไทยเมื่อไหร่ฉันจะตามไปด้วย ไปช่วยสร้าง บารมีมุนีทั้งหลาย ท่านจึงหาทางออกจากวัฏสงสารด้วยการทำความดีแก่ตนและสั่งสมให้มากที่สุดที่จะมากได้ แล้วท่านจึงตรัสถามข้าพเจ้าว่า เมื่อพระคุณเจ้าถูกจับกุมในข้อหาที่หนักๆทางการเมืองมา ตั้งมือมัดเท้า แล้วลงมือชกต่อยตบตีเตะถีบ โบยด้วยแส้หวาย โบยแล้วโบยอีก แล้วปล่อยให้ฉันอด ข้าวอดน้ำ ให้ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส มันเลวยิ่งกว่าหมา พระธรรมดาแล้ว เพราะธรรมดาแล้วหมาตัวผู้จะไม่กัดหมาตัวเมีย อันคน จำพวกที่ชอบรังแกผู้หญิงเอาเปรียบผู้หญิงซึ่งเป็นเพศแม่นั้น จึงเป็นบุคคลจำพวกที่มีสันดานเลวยิ่งกว่าหมาเสียอีก ท่านขา เมื่อมันเห็นว่าฉันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแล้ว มันก็ฟันฉันด้วยดาบเล่มนี้ และขอให้ท่านเอากลับไปด้วยนะ แล้วฉันที่ตายไปพร้อมกับลูกอยู่ในท้อง8 เดือน แล้วมันก็ให้หมอผีมาทำพิธีสังทางไสยศาสตร์ด้วยการผูกรัดตรึง ตึงฉันด้วยไม้กางเขนกระสัง ให้วิญญาณของฉันไปไหนมาไหนไม่ได้ ต้องวนเวียนอยู่ในละแวกนี้เท่านั้น ฉันขอขอบใจท่านมากที่ท่านได้มาช่วยแก้เครื่องพันธนาการออกให้ฉัน อันเรื่องนี้เองก็เป็นวิบากกรรม ที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องรับรู้รับเห็นเรื่องของเจ้าหญิงทุกอย่าง และท่านกล่าวว่าในการต่อไปข้างหน้า ฉันตั้งปณิธานว่า ฉันจะไปอุบัติเกิดเป็นผู้หญิงในปัจจุบันสมัยของวงกษัตริย์ไทย ฉันน่าจะสร้างบารมีทำแต่ความดีให้นั่งอยู่บนหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อแก้ลำที่เขาคนไทยลืมฉัน ฉันไม่สนใจใยดีกับการที่จะอภิเษกสมรสเลย เพราะฉันเข็ดแล้วเข็ดอีก เรื่องผู้ชายชาย แต่นี่ฉันก็เป็นอิสระแล้ว เมื่อท่านกลับไปเมืองไทยฉันจะไปด้วย ฉันจะไปช่วยงานท่าน มีธุรกิจอะไรเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติศาสนา กษัตริย์แล้วบอกฉันและฉันขอฝากรูปลักษณ์ของฉันที่อยู่ในห้วงแห่งความทรงจำของท่าน ออกเผยแพร่ให้คนอื่นๆ ที่อยากรู้อยากเห็นฉันให้เป็นแบบรูปธรรมขึ้นมา ให้เขาได้เห็นฉันด้วย แต่ฉันเชื่อแน่ว่าคนไทยทั้งประเทศเขาคงจำฉันได้ไม่กี่คน เพราะประวัติจริงๆ ที่พระน้องยาเธอของฉันจารึกไว้ก็คงจะสลายหายสูญไปกับกรุงแตกครั้งหลังสุดแล้ว ขอให้ท่านหวนจิตคิดย้อนกลับไปดูภาวะของฉันที่ให้กำเนิดเกิดมา เป็นธิดาองค์ใหญ่วงสุดท้ายของวงสุโขทัย พระราชบิดาได้ไปครองเมืองอยุธยา ได้รับสมญาว่าเจ้าหญิงพระสุพรรณกัลยา มีความสุขจากทรัพย์โภคาอย่างล้นเหลือ มีข้าทาสบริวารนับไม่ถ้วน นับว่าฉันเองได้สถิตอยู่ในมหาสวรรค์สมบัติอยู่ในดินแดนเมืองมนุษย์ มีความสุขสุดที่จะพรรณนา แต่ต่อมาพม่าตีเมืองได้ฉันกับน้องชายต้องตกเป็นเชลย ที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นขี้ข้าเขา แล้วได้มาเป็นเมียบุเรงนอง แล้วถูกจองจำด้วยเครื่องพันธนาการ ฉันเองได้รับแต่ความทุกข์ทรมานทั้งกายและจิตใจตลอดมา จำเดิมแต่ได้พลัดพรากจากบ้านเมืองพ่อแม่มาข้ามภูผาที่กันดารยังมาทุกข์ทรมานในการจำจากน้องทั้งสอง อันเป็นที่รักที่สุดดุจกับว่าดวงใจมันหลุดลอยออกไปจากร่างออกไป สุดท้ายก็มาถูกเจ้านันทบุเรงบุตรบุญธรรมของฉันนั่นเองเฆี่ยนตีทำโทษ จนถึงแก่ความตายอย่างทรมานที่สุด ซึ่งไม่มีมนุษย์ใดๆจะเหมือนฉัน แต่ฉันก็กระทำไปเพื่อความอยู่รอดของประเทศชาติบ้านเมือง ฉันเสียใจที่คนไทยลืมฉัน ฉันจะหาที่เกิดเป็นกุลสตรีที่ได้นั่งอยู่บนหัวใจของคนไทยทั้งชาติโดยปราศจากการมีครอบครัว จบตอนที่ 5 กรุณาติดตามในตอนที่ 6 ต่อไปขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟัง สวัสดีครับ พบกันใหม่